สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น Blox Fruit อีกครั้งนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าในคลิปนี้ผมจะเจออะไรบ้างครับ และขอ spoil ไว้ก่อนเลยนะครับว่าในครั้งนี้เราจะได้สู้กับเผ่าพันธุ์มนุษย์เงือกจะเป็นยังไง ไปดู เมื่อเข้ามาในเกมผมนั้นก็ได้เดินไปรับ quest กับลุงหนวดเหมือนเดิม เพราะว่าผมนั้นไม่มีอะไรจะทำแล้วนอกจากการฟาร์มเวล เพราะว่าผมยังทำอะไรได้ไม่ค่อยมาก แถมผลปีศาจของผมนั้นแม่งฟาร์มโคตรยากและไม่มีประโยชน์เอาซะเลย ผมก็ใช้วิธีเดิมในการฟาร์มครับ ฟาร์มต่อยาวๆครับ จากนั้นผมก็ออกเรือเพื่อที่จะไปสุ่มผลนะครับ เพราะเงินของผมนั้นค่อนข้างจะเยอะแล้วนะครับ แล้วระหว่างที่ผมขี่เรือผมจะเปิดเพลงให้ฟังนะครับ แบบเดิมเลย
โยโย่ สวัสดี วันนี้ผมจะมาเล่าความโหดของมาเฟียหาดใหญ่ มาเฟียหาดใหญ่อะ dangerous มากจนไม่อยากบอกใคร โยโย่ โยโย่ มาเฟียหาดใหญ่โหดมากมากมาเฟียหาดใหญ่
ไว้ดูผมแป๊บ ผลมังกรไม่ขายเลย ช่างมันเถอะ โอเค โทษที โทษที งั้นต่อเลยละกัน เอาละถึงเกาะสักที ได้เวลา สุ่มผล ว้าว โคตรเกลือเลย แต่ช่างเหอะ ยังไงก็ต้องกิน โอ้ นี่มันผลใบพัดนี่หว่า เดี๋ยวเราจะมาดู skill แรกกันนะครับคุณผู้ชม แต่ก่อนอื่น ผมจะขอฆ่าไอ้นี่ก่อน เฮ้ย ดูมาขนาดนี้แล้วยังไม่กดไลค์อีกเลย อย่าลืมเลื่อนลงไปกดไลค์ และกด subscribe ด้วย หรือไม่ก็กดแชร์ด้วยก็ดี โอเค ไปดูคลิปต่อได้เลย โอ้ย ขอโทษครับ ผมจะไม่ทำอีกแล้วครับ เอาล่ะไร้สาระมานานแล้วเรากลับมาฟาร์มกันต่อดีกว่าครับคุณผู้ชม
สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
เมฟ
วันพระวันเจ้าไม่เว้นกันเลย อยากจะดูแต่
เมฟเมฟ
<laughs> ไม่เข้าใจจริงๆเลย ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ ตะโกนหาสรรหาแต่
เมฟเมฟ
ไม่เข้าใจ <laughs> เป็นอะไรกัน เฮ้ย ทั้งวันเลยวันเนี้ยทำงานมีแต่ที่โผล่มาทั้งวันเลย
เมฟ
ส่งไปให้แล้วก็ยังอยากจะดูอีกหมายความว่าไงเนี่ย คนที่ไหนคนจังหวัดอะไรพวกท่านเนี่ย เอ้ยตายแล้ว ดูธรรมะธรรมโมมั่งดีดูปรัชญาคำคม วิถีชีวิตปรัชญา ข่มใจข่มกิเลสตัณหา ดูเป็นบ้างหรือเปล่าดู
เมฟเมฟเมฟ
วันพระใหญ่นะ หิ
เมฟ
งอมกันทั้งวันทั้งคืนเลยไม่เข้าใจเลยพวกท่านเป็นยังไง จัดมาดิ เอาบัมบัมมันน่ะ คือลือน่ะ <laughs> ผมไม่เข้าใจจริงเลย เฮ้ย คนที่ไหนพวกท่านเนี่ยเป็นคนจังหวัดอะไรเกิดวันไหนเกิดปีไหนเกิดปีจอหรือปีอะไรครับ
และแล้วผมก็สามารถที่ต่อไปได้ ที่นี่มอนค่อนข้างจะมีน้อยนะครับ มีแค่4ตัว แต่ว่า quest ให้ฟาร์มแค่6ตัวน่าจะง่ายๆ แต่ว่ามอนมันตีแรงชิบหายเลย โอเค เดี๋ยวเรามาดู การฟาร์มของผมต่อนะครับ คุณผู้ชม
ก็อยากเป็นอะไรลูก
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรลูก
ผม <laughs> พี่ขำอะไรอะผมงอนละ
โอ้โห โอ้ย
ผมชื่อเด็กชาย
ตายแล้ว
โอ้ยพูดจาฉะฉานมากเลย
ครับ
โต
ผมเป็นคนจริงใจเป็นคนตรงๆครับ
โตขึ้นอยากเป็นอะไรลูก
อยากเป็นทหารก่อน
แล้วเป็นอะไรต่อลูก
แล้วก็จะเป็นนายกตามครับ
กูไม่หาได้สัตว์
ทำไมพี่ทำอย่างนี้ครับงอนแล้วนะ อุ้ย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 นมนมนมตรงนู้นตรงนู้นพี่อุ้ยนมนมนมกูขาวโอ้
ไหนไหน
ผมชอบ โอ้ยพี่9 นาฬิกา9 นาฬิกา9 นาฬิกาพี่โอ้โหโอ้โหโอ้ยโอ้ย
ไหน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 
ผมไม่ไหวแล้วพี่
โอ้ลิ้นหนู
พี่สาว ผมขอ สักทีนะขอเลียสักทีได้ไหมเป็นบุญผมเหลือเกินพี่ ผ้าขาวดำแต่ลิ้นสีชมพู เห็นแล้วมันแบบ ผมรู้พี่ก็ชอบใช่เปล่า แหมเห็นแล้วมัน
โอ้ย
มันปากกันพี่ครับ
เป็นเด็กดีลูก
ครับครับ
โตไปไม่โกงนะลูกนะ
ต่อไปไม่โกงแน่นอนครับให้คนอื่นโกงง่ายครับผม พวกผมทั้งนั้น ไปแล้วครับพี่ครับเดี๋ยวไปช่วยแม่กรอกน้ำเข้าตู้เย็นก่อน ไอ้จัดลิ้นชมพูเยี่ยมหาย
โยโย่สวัสดี วันนี้ผมจะมาเล่าความโหดของมาเฟียหาดใหญ่ มาเฟียหาดใหญ่อะ dangerous มากจนไม่อยากบอกใคร โยโย่ โยโย่ มาเฟียหาดใหญ่โหดมากมากมาเฟียหาดใหญ่ มีปืน มี RPG มีรถถัง ลูกหนี้คนไหน ยืมเงินมาเฟียไปไม่คืน โดนมาเฟียยิง RPG ใส่ตาย มาเฟียหาดใหญ่ค้ายาทั่วโลก แม้แต่เอสโกบายังต้องเรียกพี่เลยเพราะมาเฟียหาดใหญ่โหดมากๆ มีปืน มีรถถัง ซื้อตัวประธานาธิบดีไว้หมดแล้ว มาเฟียหาดใหญ่โหดมากๆ โยโย่คิดไม่ออก มาเฟียหาดใหญ่ โยโย่มาเฟียหาดใหญ่ สู้กับตาลีบัน ตาลีบันไปหายไปทันที โยโย่ โยโย่ มาเฟียหาดใหญ่ is very dangerous โยโย่ โยโย่
ระหว่างที่ฟาร์มก็นึกได้ว่าลืมซื้อของอย่างหนึ่งอยู่เกาะบากี้ ก็เลยบินไปยังเกาะบากี้ด้วยผลปีศาจของผม ดูสิอย่างกับเฮลิคอปเตอร์ และสิ่งที่ผมมาซื้อก็คือ นี่เลย มันคือกระบองของไคโดสุดเท่ ว้าว ดูสิ ยิ่งเคลือบฮาคิบอกเลยว่ายิ่งเท่ เดี๋ยวเราจะไปทดสอบ skill กันนะครับ skill แรกจะเป็นการง้างขึ้นแล้วก็ทุบลงทำให้ศัตรูปลิวไปนิดนึง ก็ใช้ได้อะแต่ผลผมเท่กว่าเยอะเลย โอเค กลับไปฟาร์มดีกว่า แล้วก็ได้มีเหตุการณ์ที่ทำให้ผมต้องมาที่มิดเดิลทาวน์ เพราะว่า ไอ้มนุษย์เงือกอาลองได้มาบุกที่มิดเดิลทาวน์ ผมนั้นไม่รอช้ารีบซื้อ spawn และบวกกับมันทันที ผมนั้นได้ใช้ step ทั้งหมดของผมที่มีในการต่อสู้กับมัน จริงๆบางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมผมไม่ยืนบนน้ำพุ เพราะอะไรเนี่ยเหรอ เพราะเดี๋ยวมันไม่สนุกยังไงล่ะ ผมก็ได้สู้กับมันเป็นระยะเวลานาน ใช้ได้ ผลัดกันรุกผลัดกันรับไปเรื่อยๆ skill ของมันผมนั้นก็พอที่จะหลบได้บ้างบางครั้ง เย้ ในที่สุดก็ได้มาสักที เฮ้อ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับ คลิปนี้ผมขอสัก 40 ไลค์แล้วกัน ยิ่งกดเร็ว คลิปก็ยิ่งมาไวนะครับ เจอกัน